ฮะ
อะไรล่ะยังไม่ได้ยินเลย
ห้าหนึ่งซื้อหกหนึ่งออกห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
เอ้า หวัสดีลุงพันธุ์ ว้าว
ลุ้นหกหนึ่งออก
ไปไปอยู่ตรงไหนเนี่ยไปอยู่ตรงไหนมาเนี่ย
ซื้อสองหนึ่ง
บอก
โอ
เรามีแต่หนึ่ง
้
โอ้ยหนึ่งเจ็ด ห้าหนึ่ง
โอ้ย เออโอ้ยนี่ไม่ถูกนะ
เมื่อกี้เลขล่างใช่ไหม
สองตัวล่าง
สองจุดล่าง เฮ้ยถอนหายใจด้วยเฮ้ย
โอ้จะดัง
เอาค่อย
โอ้ก็ฉันหกหนึ่งนะ
มาหนึ่งเยอะอยู่ไหนหนึ่งเยอะอยู่ไหนอย่า
บอ อ๋อเออใช่เลย
หนึ่งเยอะอยู่
โอเคเออ
แต่ไม่มีห้าหนึ่งเออ
เออ ยังไม่ยังไม่ใช่วันของเธอ
ของฉันละหก
เอาด้านนู้นก็ลุ้นอยู่นะทุกคน นู่นนะโอ้หนูนาก็ยังไม่กลับนะทุกคน
ฉันละหกหนึ่งอย่างเยอะเลย
อ่ะลุ้นกันต่อ ใครจะหมานใครจะหมาน
เอารางวัลที่หนึ่งเราบอก
อ่ะ ยัง
อีกนานอยู่อีกสัก
กำลังหมุนอยู่
โอ้ย
เขาลบ
อ่ะวันนี้รอลุ้นนะคะว่าจะได้เฮนะหน้าบ้านจะอุ่นไหม ป้าเดี๋ยวอยู่ข้างในบ่
อืม
ลุงพันธุ์กินข้าวยัง บอกเฮ้ย
น่าจะยัง
หานี้เลย
แกเพิ่งมาใช่ไหม
หานี้เลย
มา
อ๋อ
ลุ้นเลขลุ้นเลข
แล้วก็ชวนแกมากินข้าวสิ
ลุงพันธุ์กินข้าว
กินข้าวกินน้ำกินข้าวกินปลาก่อน สวัสดีค่ะ <laughs> อ่ะมาเจอกันแป๊บหนึ่งลืมกันซะแล้ว
เขาไปหาสาวมาไม่เห็นว่าสาวสวยจะตาย
โอ้โห ลืมกันซะแล้ว โอ้โห
ไหนล่ะโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่ง
ร้อยเจ็ดล้านฉบับ
ไฟไหม้บ้านกกอก
อืม ไฟเข้าพูเหล็กไฟเหล็กไฟแล้วบ่
อยากจะเฮ
โอ
เฮเฮ้เด้วันนี้
หลังโรงเรียนแล้วใกล้บ้านค่อยอยู่นั่นเนี่ย
อ๋อ
เลขท้ายสองตัวก็
โอ้ยซื้อหกหนึ่งแล้วพอเลยออกให้หกหนึ่งให้ค่อยซะ
ซื้อสองหนึ่งเจ็ดหนึ่ง หกห้าหนึ่งเลย
รอลุ้นรอลุ้น
ตกกลาง ห้าศูนย์ก็ซื้ออยู่
แต่ยังดีนะเนาะวันนี้คนอยู่บ้านเยอะนะเนาะ
ใช่
อืม
อยู่เยอะแล้วเขาเลือกตั้งด้วย
เออนั่นแหละ มันก็อย่างน้อยก็คนอยู่บ้านเยอะไงเขาก็ไปช่วยดับอ่ะ
แดดก็ร้อนด้วย
กินข้าวกินข้าวก่อนได้
กันเลยขายสองตัวมันผ่านแล้วมันอยาก
วันนี้ก็
ไม่คิดได้แล้วนะ
อ่ะ
เจ็ดสอง
รถไอวิวมาส่งประดาปะ
เลข แต่แต่
ถ้าป่วยจะรุนนั่นมัน
โอ้
โอ้
ย
ย
โอ้ศูนย์
ศูนย์ศูนย์ค่ะ
กันว่าอยู่
ศูนย์ศูนย์
เจ็ดศูนย์ศูนย์
เจ็ดศูนย์ศูนย์
ฝันว่าผัวเมียหน่อยคือ
เฮ้ย
ออกศูนย์ศูนย์คือออกแบบนี้
ศูนย์แท้ศูนย์แท้
เจ็ดศูนย์
เอ็ดบัตรบอกเอ็ดเบนซ์น่ะเป็นหนี้เยอะเจ็ดแส้นนู่น
เห็นก็คุย โอ เอาเอาละละหมานไหมน่ะ
เออ
บอก
ฮะ
ศูนย์ศูนย์นะสู
เอาก็พูดกันอยู่ว่าเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์ไม่ได้เอาเหรอ
ก็ซื้อแต่เจ็ดศูนย์มันไม่ซื้อศูนย์ศูนย์มาด้วยนะ
โอ้มันขาดไปศูนย์ตัวหนึ่ง
ใครวะ
เออมันขาดไปตัว
แต่ศูนย์ศูนย์มีคนซื้ออยู่
ซื้อหมดปีก็ไม่ถือแบบนี้เออเลขแบบนี้
อะไรเนี่ย ค่อยซื้อเจ็ดศูนย์แปด
โอ้ยเงือดหลาย
เลขเจ็ดล้อ
เงือดหลาย
โอ้ยรางวัลที่หนึ่งเจ็ดล้อนิ่งไผนิ่งมัน
โอ้โหเอาละ กระ
<laughs>
ทีละ
เม็ดเอ็มซิม
บาทนี่นะครับไปซื้อให้ยังให้ศูนย์ศูนย์นี่ฟ้าวซื้อแล้วเด้อ
พูดอย่างนี้บอกเมื่อเช้ากำกินโลด
ศูนย์ศูนย์เลขอ้อศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์
โอ้ป้าก็ศูนย์จริงๆ
โอ้
ทำไมไม่เจ็ดหนึ่งไปเลยวะ
นะ
เออ
เนาะถ้าเจ็ดหนึ่งเลยได้อยู่
ป้าก็ศูนย์ ค่อยซื้อทะเบียนรถค่อยลอตเตอรี่ค่อยซื้อเจ็ดศูนย์แปด
เนาะ
อ่าน้องดิวมา
เอาละอยู่พออยู่มันนางหายไปมันบาทนี่
เอออยู่ไปอยู่มัน
ตอนซื้อนี่เมามัน ตอนเลขออกกับตัวไพ่ตัวมันนะ
เนาะ
แต่ค่อยบอกแต่เขาบอกในติ๊กต็อกค่อยไลน์น่ะ ป้าบอกเลขหน่อยเจ็ดกับสามค่อยบอก
โอ้
เอาจ้าจ้าจ้า
สวัสดีค่ะ
มีแหงย่าง บอก ไปกินข้าว
เก็บเก็บกระดูกเหรอนายมาเก็บวันที่สองเก็บวันนี้เหรอ
อ๋อ
เก็บมื้อนี้เผื่อมีหวาง
อ๋อ
อืม
จ้ะ
ไปขายสามตัวอย่าง
อะไรเนาะหกห้าแปดกับอะไรนะ อะไรนะหกห้าแปดกับอะไรลืมแล้ว เดี๋ยวตรวจเอา ปิดเถอะมันไม่มีใครถูกแล้ว
ไม่มีใครถูกแล้ว
แปดสองสี่หกแปดห้า
ไอ้ปานตัดพอแล้วปิดเถอะไม่มีใครถูกแล้ว
กับแปดสองสี่
ศูนย์ศูนย์ไปได้ไง
ละละไม่ไม่ไม่ไก่มาเสียด
เนาะ
โอ้โห
ละมันไก่มาเสียดเลย
ปีที่แล้วก็ศูนย์ศูนย์ปีนี้ก็ศูนย์ศูนย์เลขสองตัวห้าหนึ่ง
อ๋อ เนาะ
เลขหน้า สองแปดห้า
แต่บางในเอฟซีสิเบา
สี่หนึ่งแปด
ป้าฝันว่าป้าโมโหลุงศูนย์ศูนย์แน่นอนมีศูนย์ไหมเนาะเขาว่า
อืม อืม
ตื่นสายมายังหายอยู่เลยเว้ย
เว้นใส่ศูนย์สี่เต็มเลย
ก็ยังหันหน้าหนีมัน
เออ จนฉุนลืมได้ไงพ่อแม่ ก็ไม่คิดว่ามันจะออกแล้วเนาะศูนย์ศูนย์เลย
เนาะ
อืม
ตามมันลายเอ้ยตัวไฟตัวมันงานนี่
อืม มันไปมันมัน
ตูไผตูมัน
เออมันไปมันมัน โอ้โห อ่ะอ่ะ งวดหน้าก็เสี่ยงใหม่ มุมนู้นดูมุมนู้น
โอเค
เป็นไงมั่งมุมนู้น ฮัลโหลฮัลโหลทางนู้นเป็นไงมั่ง เจ็บปวดรวดร้าว
ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งหนึ่งห้าบอก
จ้ะ
ห้าหนึ่งห้าหนึ่ง
โอ้โห เอ้ยยังศูนย์ก็ได้บ่โอ้ยนะคะเจ็บปวดรวดร้าว
ย่านิงถึงกับอดบ่ไหวแล้วนะ
ใช่ ย่า
ขออนุญาต
ย่าย่านิ่งถึงกระศูนย์แล้วนะ
เออ นี่ก็ศูนย์แล้วนะ เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ
เอาอีโหหน้าเอาอี
อ่ะอ่ะ กินโค้กหน่อยจะได้เย็นเย็น แตก
หลังหวยออกวงแตก
โอ้โห แตกกระเจิงนะทุกคนอืม เจ็ดร้อยออกแล้ว
เปรี้ยวห้าห้าหรือห้าสี่กันนะ
แตกกระเจิง
อ้อห้าสามไม่ค่อยได้อยู่
ค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะขอบคุณนะคะที่มาร่วมงานค่ะ ค่ะ ไปแล้วนะคะ
เป็นเมนูเป็นแบบนี้
เอ้ย
แป้งเห็นเขาเป็นแม่
โอเค
อันน่ะรถมันอยู่ฮะที่บ้านรถจะไปที่เลย
เจ็ดศูนย์ศูนย์
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยเจ็ดร้อย
ถ้าเอาเจ็ดศูนย์ก็มีเจ็ดศูนย์
กระจังว่าป้ายังว่าศูนย์อยู่นี่น่ะเออเอ
ค่อยซื้อเจ็ด
เจ็ดศูนย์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 เจ็ด
้ย
ซื้อเจ็ดศูนย์อ่ะ
เจมบอนศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์
โอ้
เจ็ดศูนย์
อ๋อไปธุระต่อ
มึงพี่เอาเจ็ดศูนย์มาอะไรก็ได้เนาะ
อืม มาส่งประดาแล้วก็ไปธุระต่อ
ขาก็จะอ่อนๆซะหน่อยคุณแม่สิ
เออเนาะเบนเนาะมันขาดเป็นหนึ่งตัวเนาะ
ใช่
เออเจ้าพูดอยู่เมื่อเช้านี่น่ะ
แอดเบนนอนกับแม่อุ่นไงแล้วแอดบัตนะพูดในฝัน
เออ
อ่าค่อยซื้อนะหกเจ็ด
ว่า แอดเตยนะเป็นหนี้เยอะ
เออ
เจ็ดแสนนู่น
เออคือไม่ซื้อ
เออโน
อ๋อก็ซื้อก็ได้แต่เจ็ดศูนย์เลยดี
เอา ดวงยังไม่หมานไง
เลขมันออกศูนย์ศูนย์
อืม เนาะ เฮ้ยมันไม่มัน
ใครจะมาซื้อเลขเจ็ดร้อยมาเอฟ
มันไม่เบิ้ลสามตัวเนาะถ้าเบิ้ลสามตัวเจ็ดร้อยมันก็โอ้ย
อืม
เต็มตรีน <laughs> แต่อันนี้มันถึงกับเข่าอ่อนนะทุกคน
ขาใครขามันละบาทนี่
เออขาพายขาอ่อนขาอ่อน
ขามันละเด้อบาทนี้เด้อ
อืม
อืมขาอ่อนแล้วพี่น้องเอ้ยนะคะ
อันนี้ไหมผม
อ่ะเป็นไม่เป็นไรนะทุกคน
ติ๋ม
อ่า ดูลายจะอุ่นอ่ะเด้
น้อง
เจ้าก็จะลืมแล้วบ่
เออบอก
เออ
เคยมีจือ
เออถ้าถ้าถ้าไปเจอที่อื่นนี่คือคือจะไม่อ๋อ
ก็ไม่รู้จักกันค่ะ
ถ้าเดินชนกันก็
ก็ไม่รู้จักกัน
ไม่รู้ว่าเป็นคนกกอกคือเดียวเนี่ยติ
ไม่ใช่ไม่รู้เลย
อ๋อเพราะว่าเขาเขาสวยเขาดูดี อืมอ่ะโอเคนะคะอ่ะคลิปนี้ก็อ่ะตัวไผ่ตัวมันก็แล้วกันนะคะเข่าอ่อน อืม
สลายค่ะ
สไลด์